สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราเข้าสวนกันนะคะ เก็บพริกไปกินแลง
เดี๋ยวเข้ามาเก็บ
เหรอ
หาแนวอื่นก่อน
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะทุกคน มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวใหญ่ ปีนี้ไม่ได้ห่อนะคะทุกคน ดูแมงเข้า ลูกบักใหญ่ ลูกละครึ่งโลได้ทุกคน ในสวนเราก็จะมีส้มโอ ลูกดกมาก ร่วง ร่วงเต็ม อันนี้พันธุ์อิหยังวะ
ทองขาว
นี่ เจออีกแล้วครับท่าน ดู ตาดีได้
บวบนี่หมดยัง
ติดดกนะคะทุกคนปีนี้ ขาวแตงกวาหรือเปล่าไม่รู้นะ จำไม่ได้ เอามาปลูกไว้นานมากแล้ว
บวบไม่มีเลย
อันนี้ก็จะเป็นบวบ
กำลังออก
บวบ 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 วันนั้นรู้สึกว่าจะเห็นอยู่ มีคนเด็ดไปหรือเปล่า
มีแต่ควันมัน
<laughs> ไม่ทันซะแล้วค่ะวันนี้ เก็บบวบ เก็บชะอมไปแกงใส่เห็ดนะคะทุกคน เมื่อเช้าเราซื้อเห็ดนาง เอ้ย เห็ดอะไรวะ ลืมแล้วก็ เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง
เก็บส้มไป
เก็บชะอมไป
อะไรขาวๆ อยู่นั่นน่ะ
ไป
เฮ้ย
ไหน คืออะไร ไหน นี่ไปไหนเนี่ย บอกด้วยดิ นี่คุณชายเห็นอะไรก็ไม่รู้ มันคือ ไหน โอ้โห เขาเรียกว่าเห็ดอะไรทุกคน ดูดู โอ้
กินได้
เห็ดเอี้ยงอะ
เห็ดตีนแฮด
เห็ดตีนแฮดเหรอ
ตีนช้างอะไรเนี่ยนะ เขากินได้
เหรอ โอ้
มีไหม
ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยทุกคน มีแค่นี้เหรอ
นี่ นี่ นี่
ไหน ไหน ไหน
กล่องนี้
อึ๊บ โอ้ โอ้ เยอะเลยทุกคน กินได้แน่นะ โอ้ โอ้
อันนี้กำลังขึ้นนะ
แต่ถ้าคนเห็นแล้วมันจะไม่โตแล้วแหละ นะ ถ้าคนเห็นแล้วมันจะบ่ใหญ่ละ เขาบอกไว้ว่างั้น โอ้ เก็บดีๆ เอาเครือออกก่อน เดี๋ยวดอกมันจะหักก่อน หักแล้วก็ ว้าว เขาเรียกเห็ดอะไรทุกคน ภาษาบ้านเราเขาเรียกเห็ดอะไรวะ เห็ดตีนแฮดวะติ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดตีนแฮดไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่กัน ดูว่าเขาจะกินได้ไหม
ให้คนเฒ่าคนแก่ทดลองให้ก่อน
<laughs> ดู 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 แต่เราก็ไม่เคยกินนะ แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่บอกว่าอร่อยอยู่ มันจะออกขื่นๆ หรือเปล่า เนาะ
อร่อยกว่าเห็ดยูคาเขาว่า
จริงเหรอ โอเคนะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย